อาหารคืออะไรคะ ผัดอะไรผัดซีอิ๊ว ลูกชิ้นไส้กรอก กล้วยทอดกล้วยแขก ส้มตำ ครบหรือยัง
เขาก็ไม่รู้ของ บ่เป็นหยังแซ่บ ลุงโคตรแซ่บ
แซ่บบอแซ่บบอ
ว่ามันมีอะไรกับมึง
แซ่บไหมลูก อร่อยไหมคะ อร่อย ไม่แซ่บเลย <laughs> อย่าให้มันเหลือนะ อย่าให้มันเบิดเด้อบ่แซ่บอ่ะเด้อ <laughs>
เอาน้ำอะไรสองคนเนี้ย
น้ำแดงน้ำเขียวครับ
น้ำเขียวเหรอ ข้าวใหม่เอาน้ำอะไร
น้ำแดงค่ะ
โบนัส ใครโบนัสนี่อร่อยไหมลูก กินเยอะๆนะคะ
โอ้ยหลานใครไม่รู้เนี่ย คนนี้น่ะ พูดเก่งมากเลย